เที่ยวที่ห้านั้นเรือเพชรสายบี ร่องน้ำแดงเรือเพชรนาวา ส่วนร่องน้ำเงินนั้นเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เพชรนาวานั้นรวมดาวชาวร้อยเอ็ดเพชรนาวา รับผิดชอบรูน้ำสีแดง เทพศักดิ์สิทธิ์ไม่บอกก็รู้ มองหน้ารู้ใจครับเต่งจ๋ามาตลอดพี่น้องจากบ้านกระสังท่าตูมสุรินทร์ โดยมีท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุภรับ เป็นผู้จัดการเรือ เทพศักดิ์สิทธิ์ล่าสุดได้รองแชมป์อันดับที่หนึ่งที่สนาม ม่วงมูลตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์วันนั้นเจอกับ เยาวชนนมกล่องแม่สามเที่ยวสนามแทบแตกครับอาจารย์ครับวันนั้น
วันนั้นกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับท่านผู้ชม มาดูว่าวันนี้ จะใกล้เคียงกับวันนั้นหรือเปล่า เรียกว่าวันนั้นเทพศักดิ์สิทธิ์นี่โอ้ บอกเลยครับ หายใจฝืดหายใจตัน สงสารทีมงานบอกงั้นนะครับแต่วันนี้มาเจอเพชรนาวา จะออกมาในรูปไหนและแบบใด
รวมดาวชาวร้อยเอ็ดครับอาจารย์ครับเพชรนาวานี่
เอาละครับท่านผู้ชม
รวมดาวชาวร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดสุรินทร์ของเรา วันนี้ต้องมาเจอกับศึกหนักนะครับเจอเทพแห่งบ้านกระสัง
ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ท่านผู้ชมครับที่ผู้ที่ลงมาดูสิว่าเรือเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เป็นแล้วไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างผลต่างคนต่างมีขิงก็ราคาก็แรงเรือดีลงน้ำแดงในน้ำของเพชรนาวาเพชรนาวาพี่น้อง ไม่เกี่ยวนะ น้องจากจังหวัดสุรินทร์เจ้าภาพร่วมในนามพี่น้องจากบ้านกระสังท่าตูมสุรินทร์เทพศักดิ์สิทธิ์ดีว่าเอาแล้วไว้เจอของแกงแล้วตอนนี้ใส่กันมาที่นี่ว่าเขายังไงก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้เริ่มลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวลึกเปิดศึกวัดใจเสร็จเต็มทีบนบีกันมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ไผเป็นไผมาดูกันต่อจ้า
เอาเราว่าไผ่เป็นไผ่ก็แล้วแต่ครับมาดูชุบหกร้อยเมตรพิสูจน์ความยาวความอึดความทนมาดูน้ำของเจ้าภาพท่าตูมนั้นมาในน้ำของเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนางน้ำสิมือตักคนตักกู้ตักคนตักไปตักคนตักนี่มาดูชื่อว่าเพชรนาวาจะสีหนาสีหนีรอดปลอดภัยไรหรือไม่ได้อยู่ในร่องน้ำสีแดงยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกหัวไทยยังสูงกับเพชรดูไม่ออกบอกไม่ถูกตอนนี้น้ำแตกกระแจกระจายกุ้งหอยปูปลาหนีกันไปเลย
เอาละเว้ยเอาวะใส่กันมาแบบคู่กี้สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกละพี่น้องเอ้ยดูดีๆกับคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วว่าแต่หัวหัวต่อท้ายท้ายต่อหัวเอาละเว้ยเอาละวะสุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆกับคู่นี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใครเสียไปไหนดูดีๆดูดีๆกับคู่นี้ท่านผู้ช ม
มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานซานเซนเขาฟังไม่ทำมาแล้วใกล้ถึงเส้นชัยเท่าไหร่ยิ่งตื่นยิ่งเต้นโอ้ยอย่าเต้นกันมากนักนะเดี๋ยวต้องพึ่งยาดมเอาแล้วครับท่านผู้ชมไม่ทำมาแล้วเริ่มเปิดผายหงายมือมาซื่อๆมาตรงๆใส่มา แล้วจ้า
สุดท้าย
สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
รวด
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่ห้าเป็นเรือในสาย บี ประเภทรุ่นพิมพ์นิยมครับสี่สิบใบพายระหว่างเรือเพชรนาวาร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ ร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้